สวัสดีครับผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอบรมเครือข่ายนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนในช่วงที่หนึ่ง ซึ่งมีรูปแบบ เป็นการอบรมบทเรียนออนไลน์ โดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ได้มีนโยบายเรียนดีมีความสุข ซึ่งการที่นักเรียนจะเรียนดีและมีความสุขได้นั้น จะต้องเริ่มจากพื้นฐานสุขภาพจิตที่ดีก่อน สพฐ.จึงได้ดำเนินงานเกี่ยวกับการสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนว และการชี้แนะหรือโคชชิ่งนะครับ และก็การดูแลสุขภาพ กายสุขภาพจิตของผู้เรียน รวมทั้งการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ปฏิบัติงานด้านสุขภาพจิตยังคงมีจำนวนจำกัด จึงจำเป็นที่สพฐ.เองจะต้องพัฒนาให้เกิดเครือข่าย นักจิตวิทยาประจำโรงเรียนที่มีสมรรถนะ และมีทักษะที่เข้มแข็งในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สามารถให้คำปรึกษาปรับทุกข์สร้างสุข ตลอดจนมีเทคนิค ในการคุ้มครองช่วยเหลือเด็กนักเรียนในภาวะวิกฤตต่อไป ขอให้ทุกท่านจงภาคภูมิใจว่า ท่านเป็นบุคคลสำคัญยิ่งที่จะช่วยเหลือประคับประคองเด็กและเยาวชน ให้เติบโตเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าของประเทศชาติของเราต่อไป ผมขอเป็นกำลังใจให้ ทุกท่านในการอบรมครั้งนี้ และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเข้าอบรมในโครงการนี้ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ